สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับเรา 3 คนในรายการ
สามสาวเมาส์ข่าวอีอี
สามสาวเมาส์ข่าวอีอี <laughs> สวัสดีนะคะ
แปลกใจว่าทำไมจะต้องมีอีอีตรงนี้ด้วยอะคะ
มีอีด้วย สวัสดีอาจารย์เดียค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้ง
เรียกว่าตัวอีไม่น่ารัก
ค่ะ
ค่ะก็พบกับเราทั้ง 3 คนนะคะ ในรายการสามสาวเม้าท์ข่าวอิอินะคะ เป็นรายการวาไรตี้สุดแซ่บนะคะโอ้โห
ค่ะ
จะมาเมาส์มอยในรายการที่จะใช้ข่าวที่แบบแซ่บที่สุดในโลกามาเลยนะคะ
อ่าใช่
ซึ่ง ก็จะใช้ศาสตร์แห่งการพยากรณ์นะคะ มาใช้ในการเมาส์มอยข่าวของเราด้วย
เราจะไม่เมาข่าวแบบธรรมดา
ใช่ก็พบ
ใช่ค่ะ
อ่า
กับเราทั้ง 3 คนนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมง ทางสถานี Newvision Plus กับดิฉันชิสานาราพัทรยศค่ะ
อาจารย์เดียเฮลิงทาโร่ค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าอัยคุปต์ค่ะ
ก็อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ว่าสไตล์ของการเมาส์ข่าวของเราจะไม่เหมือนใคร
ใช่แล้ว
จะแปลกแหวกแนวโดยการใช้ศาสตร์แห่งการพยากรณ์นั่นเองนะคะ
อ่า
แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ศาสตร์ในการพยากรณ์ทำยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาแนะนำสาวสวยแห่งวงการพยากรณ์กันก่อนเลยดีกว่านะคะ
อืม
ทั้งอาจารย์เดียและอาจารย์แพทนั่นเองนะคะ ว่าวันนี้ขอบข้าวของที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรในการเมาส์ข่าว แล้วก็ใช้ศาสตร์ใดบ้างนะคะ และความเป็นมายังไงบ้างนั่นเองเดี๋ยวถามอาจารย์เดียก่อนเลยแล้วกันอาจารย์เดียค่ะที่เห็นวางอยู่บนโต๊ะนี้ไพ่มีสองสำรับเลยเรียกว่าอะไรบ้างคะและอาจารย์ใช้ศาสตร์ไหนบ้าง
ค่ะ อืมค่ะ จะเป็นทั้งไพ่ทาโร่นะคะและไพ่ oracle ค่ะทีนี้เนี่ยอาจารย์ใช้ไพ่ก็จริงแต่ไพ่อาจารย์จะไม่ใช่ไพ่แบบธรรมดาที่แบบว่าจับมาแล้วก็เป็นการท่องจำหน้าไพ่ไม่ใช่เพราะว่าการทำนายของอาจารย์จะใช้ในเรื่องของการใช้ภาพเรื่องราวต่างๆบนหน้าไพ่ไพ่จะมีมิติคืออาจารย์จะสามารถมองให้มันเป็นมิติลึกเข้าไปแล้วก็เป็นวิธีการแก้ที่เกี่ยวกับใช้ในเรื่องของระบบพลังงานธาตุเข้ามาแก้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ศาสตร์เนี้ยนำมาผูกในเรื่องของข่าวของเราโดยการที่ทำให้รู้ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นข่าวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะอะไรมันถึงเกิดเกิดแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปแล้วก็มีวิธีการป้องกันหรือแก้ไขอย่างไรบ้างซึ่งก็จะสามารถรวมในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเลขศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของดวงดาวต่างๆนะคะมาผูกเข้าด้วยกันค่ะ
อืมและอาจารย์เดียเริ่มสนใจศาสตร์นี้มาตั้งแต่ตอนไหนคะ
6 ปีที่แล้วจริงๆจะบอกว่าเราสนใจมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าในตอนนั้นมันเหมือนกับเป็นการสนใจในแง่ของความสนุกสนานมากกว่าการเสี่ยงทายการมีจิตสังหรณ์การรู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรารู้อะไรล่วงหน้าแต่ว่าที่จะมาสนใจจริงๆเนี่ยก็5-6
อืม ค่ะ ค่ะ
ปีผ่านมาแล้วที่ทำให้เราจริงจังแล้วก็ค่อนข้างที่จะสนุกกับมันในการที่จะค้นหาเอ้ยความลับของธรรมชาติทำไมเรารู้ได้ล่ะ
อื ม อื มและได้ข่าวว่ามีตำแหน่งการันตีด้วยเป็นนางงามอะไรบอกเขาไปเลย
ใช่ เราผ่านเวทีมา ใช่ค่ะก็จะเป็น
มีตำแหน่งด้วยค่ะ
รายการศึกชิงเจ้าหมอดูซีซั่น2นะคะอาจารย์จะได้เป็นรองชนะเลิศอันดับ2ค่ะ
ค่ะ รองชนะเลิศอันดับ2คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
ฟังแค่นี้ก็รู้แล้วแม่นไม่แม่น
ค่ะ
แข่งมานี่ทั่วราชอาณาจักรนะคะคุณผู้ชม
อ่า
มาทางด้านอาจารย์แพทย์บ้างดีกว่าค่ะเห็นมีลูกกงลูกแก้วมีไพ่มีอะไรโหเต็มไปหมดเลยอาจารย์แพทย์ใช้ศาสตร์ใดในการที่จะมาใช้พยากรณ์ข่าวสุดแซ่บของเราคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็อย่างที่บอกชื่ออาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าอายคุปก็ต้องใช้ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของลูกแก้วนะคะอาจารย์ใช้ลูกแก้วซึ่งจะมีทั้งหมด
ค่ะ อืม
48 ลูกในการพยากรณ์ซึ่งในแต่ละลูกก็จะเป็นพระนามของเทพเจ้าของแต่ละองค์นะคะเป็นทั้งของอียิปต์กรีกแล้วก็ของทาง
ค่ะ อืม อย่างเช่นได้ไหมคะ
โรมันได้ค่ะหยิบมาเลยค่ะหนึ่งลูก
อย่างเช่น อย่างเช่นอ่ะอันนี้
นะคะอพอลโลค่ะหมายถึงแสงสว่างนะคะเป็นเทพแห่งพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นก็นำพาแต่สิ่งดีๆความภาคภูมิใจความสง่างาม
อ๋อ ค่ะ อืมเหมาะเหมาะ
ก็คือชื่อเสียงและความสำเร็จนั่นเอง
<laughs> เหมาะเลยนะคะคุณผู้
มันใช่
ใช่
ชม
เลยอ่ะ
<laughs> เหมาะเลยอ่ะโอเคค่ะ
<laughs> นะคะ นั่นก็คือหนึ่งในตัวอย่างที่อาจารย์เอามาและพร้อมกันนั้นอาจารย์ก็ใช้ไพ่ทาโร่นะคะไพ่ทาโร่เนี่ยเราเอามาอ่านรายละเอียดหรือเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นปัจจัยอื่นๆแอบแฝงขึ้นได้อีกนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของหลักการพยากรณ์นะคะอาจารย์ก็ใช้หลากหลายศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลขศาสตร์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นามศาสตร์นะคะอิทธิพลของชื่อสื่อไปถึงในเรื่องของดวงชะตาของแต่ละคนและอิทธิพลของเลขศาสตร์ซึ่งจะส่งผลในเรื่องของการเกิดเหตุการณ์อะไรแบบที่
ค่ะ
รุนแรงหรือว่าเร่งเร้าอะไรเงี้ยจากอิทธิพลของตัวเลขก็สามารถที่จะสื่อสารตรงนี้ได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วอาจารย์แพท เริ่มสนใจตั้งแต่จุดเริ่มแรกเลยนี่เริ่มแต่เมื่อไหร่คะ
จริงๆก็ย้อนหลังไปประมาณสัก 6-7 ปีได้นะคะในเรื่องของศาสตร์การพยากรณ์ตอนนั้นก็คือเกิดปัญหาในชีวิตแล้วก็อยากจะรู้ว่าในอนาคตของเราเนี่ยมันจะเดินหน้าไปอย่างไรนะคะก็เลยเริ่มที่จะเข้าไปศึกษาแล้วก็ให้ความสนใจนะแต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ยเคยให้คำพูดซึ่งหลังจากเปิดดวงเราแล้วเนี่ยอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าเราเนี่ยเหมาะที่จะมาเรียนหมอดูเรียนการพยากรณ์เพื่อช่วยเหลือคนเราก็ยังแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเหมาะเพราะด้วยความที่เป็นคนช่างสงสัยว่าอาจารย์ก็เลยชี้ให้เห็นว่าจุดของดวงชะตาเรามีดาวอะไรที่มันเกื้อหนุนทำให้เราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สามารถเรียนวิชาศาสตร์แห่งการพยากรณ์ได้แล้วแตกฉานก็เลยเริ่มสนใจที่เรียนและคำพูดหนึ่งที่จูงใจอาจารย์มากเลยลองเธอมาเรียนสิเธอเรียนแล้วเนี่ยเธอจะแตกของเธอได้อีกเป็น10อย่างแล้วเธอจะค้นหาตัวของเธอเจอ
อื ม มีหน้าล่ะ
แล้วในที่สุดก็ค้นหาศาสตร์เอกลักษณ์ของตัวเองเจอเพราะว่าศาสตร์นี้เป็นศาสตร์ที่อาจารย์ใช้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองซึ่งไม่ซ้ำใครและไม่มีใครเหมือนหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ
<laughs> ค้นหาของตัวเองเจออืม ค่ะ ค่ะ อือหือ นี่ก็ไม่แพ้กันนะคะ เพราะว่ามีตำแหน่งการันตีเหมือนกัน
เดินผ่าน
ใช่ค่ะ
เป็นนางงามผ่าน
เวทีมาแล้วเหมือน
ใช่
เวที
กันค่ะ
ค่ะ
แล้ว เป็นนางงามอะไรบอกเขาไปเลยค่ะ
นะคะเทพีลำไย <laughs> ไม่ใช่นะคะก็เป็น รองชนะเลิศอันดับหนึ่งจากเวทีศึกชิงเจ้าหมอดูก็คือเวทีเดียวกับน้องเดียแหละค่ะ
ค่ะ อ๋อ ก็แข่งกันช่วงชิงตำแหน่งว่างั้นเถอะ
ค่ะใช่
สนุกมากค่ะ
สนุกมาก
สนุกมากเอาเป็นว่านี่แม่นทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวท้ายรายการถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะดูดวงเดี๋ยวจะบอกวิธีในการดูดวงนั่นเองนะคะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้กันไปแล้วนะคะว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเนี่ยใช้ศาสตร์อะไรบ้างในการที่จะมาเมาส์มอยข่าวสุดแซ่บของเราในวันนี้นะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลยนักพยากรณ์ทั้งสองท่านช่วงนี้นะคะฝนตกฟ้าร้องโอ้โหเต็ม
ค่ะ
อืม
ไปหมดเลย
ค่ะ
แปรปรวนไปหมดเลยกรุงเทพนะคะฝนตกมากก็รถติดไปตามๆกันหลายๆคนก็สุขภาพแย่ด้วยเพราะว่าเจอ
อือหือ
ค่ะอืม
ทั้งฝนทั้งแดดอะไรอย่างนี้นะคะก็คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องเจอออกไปเจอฝุ่นควันหรือไปเจอฝนก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะวันนี้เราก็เลยมีเรื่องของการทานอาหารเพื่อสุขภาพตามธาตุเจ้าเรือนมาฝากกันนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะมีธาตุแตกต่างกันตามรูปร่าง
<clears throat> ค่ะ
ใช
หน้าตาแล้วก็เดือนเกิดช่วงที่
่ค่ะ
อืม
เกิดด้วยนะคะเดี๋ยวมาเริ่มที่ธาตุดินก่อนเลยธาตุดินอาจารย์แพท
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์แพทก่อนเลยนะคะ
ลักษณะ ของธาตุดินอาจารย์จะมองเนี่ยบางคนเนี่ยนะคะเขามองจากวันเดือนเกิดบางครั้งอาจจะไม่ตรงเพราะว่าตามหลักของการวิเคราะห์ธาตุเจ้าเรือนเนี่ยนะคะบางทีเขาวิเคราะห์ตามเดือนที่เราเกิดคือฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะคะแต่ทีนี้ว่าในหลักของอาจารย์เนี่ยจะวิเคราะห์จากโครงสร้างเลย
ค่ะ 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 อ
ใช่
วิเคราะห์จากรูปืร่าง
ใช่
ม
ลักษณะเลยอย่างของอาจารย์เนี่ยเป็นคนลักษณะของธาตุดินพอธาตุดินจะมีกล้ามเนื้อเป็นมัดเนื้อที่ค่อนข้างหนาแล้วก็ตัวจะค่อนข้างหนาหน่อยนะคะก็คือไม่กลมสักเท่าไหร่ออกจะเป็นลักษณะของตันๆแบนๆนิดนึงอันนี้คือลักษณะของคนธาตุดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ รูปร่างก็มักจะสูงใหญ่นะคะแต่บางคนก็จะรูปร่างสันทัดนะคะกระดูกแข็งแรงเสียงหนักแน่นนะคะ
ค่ะ
จุดอ่อนของสุขภาพของคนธาตุดินเนี่ยจะอยู่ที่กระเพาะอาหารแล้วก็ระบบขับถ่ายนะคะบางทีบางคนก็จะเป็นในเรื่องของโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนอยู่เรื่อยๆนะคะรสชาติอาหารที่ควรรับประทานของคนธาตุดินเนี่ยก็จะเป็นรสของออกฝาดฝาดนะคะหวานแล้วก็มันๆเค็มๆนะคะอันนี้สามารถที่จะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทานเพื่อปรับสมดุลภายในร่างกายได้นะคะ ผลไม้หรือผักก็อย่างเช่นพวกกระหล่ำปีค่ะถั่วพลูนะคะชะอมหัวปลีหรือว่ายอดกระถินผักบุ้งนะคะ
ค่ะ อืม
ส่วนในเรื่องของผลไม้ก็จะเป็นในเรื่องของฝรั่งนะคะ
ผลไม้เย็นๆเนาะผลไม้เย็นๆค่ะ
ใช่ผลไม้ที่มีรสชาติเย็นหน่อยมังคุดมะละกอกล้วยนะคะแตงโมมะม่วงสุกหรือเงาะต่างๆเหล่านี้ก็เป็นผลไม้เกี่ยวกับคนธาตุดินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อาหารถ้าเราจะให้บำรุงในเรื่องของธาตุเนี่ยเขาบอกว่าให้ดื่มน้ำข้าวกล้องข้นผสมน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยหรือจะเป็นน้ำนมข้าวผสมน้ำผึ้งหรือเกลือก็ได้นะคะรับประทานทุกเช้าตอนช่วงท้องว่างๆนะคะก็จะช่วยปรับสมดุลของธาตุเราให้เสริมกับสุขภาพทำให้สุขภาพเราดียิ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นิดนึงค่ะข้อควรระวังก็คือว่าควรรับประทานอาหารที่ลดเค็มพอประมาณอย่ารับประทานมากถ้ามากเกินไปมีผลต่อไตด้วยนะคะก็แค่สัปดาห์ละ
อืม โอเคนั่นก็คือใช่นั่นก็คือของคนธาตุดินไปแล้ว
1-2 ครั้งก็พอ ธาตุดินค่ะ
มาทางอาจารย์เดียบ้างอาจารย์เดียธาตุน้ำธาตุน้ำบ้างขอสั้นๆนะคะเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน
ค่ะ ธาตุน้ำ คือใช่ค่ะด้วยมนุษย์เราจะเป็นดินน้ำลมไฟอยู่แล้วลักษณะที่เด่นออกมาแล้วแต่คนธาตุน้ำก็จะเป็นแบบตัวอาจารย์เลยคือจะมีรูปร่างที่ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วก็จะเซนซิทีฟนะคะอ่อนไหวง่ายมีเขาเรียกว่ามีความคิดที่เป็นของตัวเองแต่ว่าก็จะอ่อนโยนผิวพรรณก็จะคือผิวพรรณดีอะค่ะเนื่องจากว่าเรามีระบบน้ำในร่างกายเยอะทีนี้อาหารที่ควรจะทานเนี่ยก็คือจะเป็นอาหารที่มีรสเปรี้ยวรสขมอะนะคะก็จะเป็นพวกใบขี้เหล็กมะระใบยอสะเดาต่างๆเนี่ยก็จะทำให้คือเวลาที่เราไม่สบายให้เรากลับไปทานอาหารพวกนี้นะคะแล้วก็ผลไม้ก็จะเป็นพวกมะนาวมะกอกมะเขือเทศนะคะอาหารบำรุงธาตุก็จะเป็นการดื่มน้ำผักผลไม้รวมหรือจะเป็นพวกน้ำข้าวกล้องผสมน้ำผึ้งที่สำคัญคือคนออกกำลังกายโดยเฉพาะพวกโยคะไทเก๊กจี้กงจะสำคัญมากสำหรับคนที่เป็นธาตุน้ำแล้วก็ข้อควรระวังล่ะค่ะไม่ควรทานอาหารรสเปรี้ยวมากเกินไปเพราะว่าจะทำให้มีเรื่องของแผลในปากร้อนในนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืมค่ะ อืม
ระบบที่ต้องระวังก็คือพวกระบบกระเพาะปัสสาวะพวกธาตุน้ำมักจะเป็นในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบดังนั้นเนี่ยการกลั้นปัสสาวะไม่ดีเลย
ไม่ควรอยู่แล้วไม่ควรอย่างยิ่งนะคะเอาละค่ะผ่านไปกับธาตุน้ำไปแล้วทางอาจารย์แพทย์บ้างขอเป็น
ค่ะ ใช่
ธาตุลมเอ้ยธาตุไฟธาตุไฟบ้างนะคะ
ธาตุไฟ ธาตุไฟเนี่ยนะคะก็ลักษณะก็คือจะโครงสร้างจะเป็นคนรูปร่างผอมๆหน่อยเพรียวๆนิดนึงนะคะจะเป็นคนใจร้อนใจร้อนหรือเปล่า
ค่ะ ดิฉัน มากค่ะตรงเป๊ะ
ขี้หงุดหงิดนะคะไม่ค่อยอดทนหิวบ่อยนะคะแล้วก็จุดอ่อนสุขภาพจะอยู่ที่ตับแล้วก็จะอยู่ที่ถุงน้ำดีนะคะ
<laughs> ค่ะ อื
เพราะฉะนั้นอาหารรสชาติก็ควรที่จะทานรสชาติที่ขมๆหน่อยเย็นหน่อยแล้วก็จืดหน่อยนะคะ
ม อย่างเช่นเอาสั้นๆค่ะ
รสขมก็มะระไง
มะระอ่าค่ะ
นะคะมะระก็คือทานพวกมะระจีนตุ๋นเห็ดหอมก็ได้นะคะส่วนเป็น
อืมค่ะ
น้ำก็จะเป็นน้ำใบบัวบกนะคะอันนี้จะเป็นช่วยอาหารช่วยบำรุงในเรื่องของสุขภาพ
อือหือ ค่ะ
นะคะของคนธาตุไฟได้ส่วนผลไม้ก็จะเป็นพวกแตงโมแตงไทยอาหารรสเย็นเท่านั้นเอง
ค่ะ
ผลไม้เย็นเย็นอ่า
ใช่นะคะมะละกอมันแก้วได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะก็สำหรับคนธาตุไฟผ่านไปแล้วธาตุลมบ้างค่ะอาจารย์เดียค่ะ
ถ้าลมดูง่ายๆคือจะเป็นลักษณะของคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงค่ะจะเป็นคนจะเป็นไม่ว่าจะเป็นผอมหรืออ้วนหรืออะไรก็ตามแต่ว่าลักษณะของเขาจะดูอาการการเดินที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอต่างๆเรา
ค่ะ
อืม
บ่งบอกถึงการที่เป็นคนที่มีอิสรภาพค่อนข้างสูงไม่ชอบการที่ถูกกดดัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มักจะมีอารมณ์ซึมเศร้าได้ง่ายๆนะคะ
อืม
ลักษณะก็จะเป็นคนที่ขี้หนาวขี้กลัวไม่ค่อยกล้าพูดขาดความมั่นใจตัวเองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นธาตุที่ต้องการความรักสูงมาก
อืม
แล้วก็จุดอ่อนของสุขภาพก็จะเป็นที่เส้นเลือดฝอยแล้วก็การเต้นของหัวใจนะคะ
ค่ะ
อาหารจึงควรที่จะเน้นอาหารที่มีลักษณะเผ็ดร้อนใบกะเพราขิงข่าตะไคร้ต่างๆผัดกะเพราทานเข้าไปเลยเยอะๆนะคะ
อืม
ผลไม้ก็จะพวกเป็นพวกชมพู่พุทราแตงโมแตงไทยนะคะแล้วก็อาหารบำรุงธาตุก็คือพวกน้ำลูกเดือย
ค่ะ
น้ำตะไคร้แล้วก็ การควรชงดื่มเขาเรียกว่างาดำคั่วบดผสมน้ำผึ้งแล้วก็น้ำอุ่นดื่มตอนเช้าวันละ1แก้วก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะ
อืม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะคนไหนธาตุไหนก็ลองเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูนะคะเราจะได้ปรับสมดุลธาตุในตัวเองได้ด้วยนะคะสำหรับช่วงหน้านะคะเรามาพบกับข่าวสุดแซ่บกันนะคะซึ่งเป็นข่าวช็อกโลกเหมือนกันเป็นเรื่องของเครื่องบิน Boeing 777ที่
ค่ะ อือฮึ
อืม
ตกนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวช็อกเหมือนกันแล้วก็มีข่าวของน้องน้ำหนึ่งที่เสียชีวิต
ค่ะ
อ่า
ด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชม
อืมใช่เดี๋ยวเราก็ ค่ะ
ค่ะ
ข่าวสุดแซ่บค่ะ